สาม
สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับConfirm Academy นะครับ ฝึกงานอยู่ที่ Confirm Academy นะครับ วันนี้นะครับได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างเลยเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์นะครับ วันนี้คุณพี่สัญญาเขาได้สอนผมในเรื่องการวางแผนการตลาดนะครับ ทางด้านโซเชียลมีเดียการตลาดทางด้านโลกออนไลน์นะฮะใน YouTube ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับ เรียนรู้การเปิดตลาดใหม่นะครับ ในมุมมองหลาย ๆ แบบนะครับ แล้วก็ มีการช่วยงานนะครับ ในการคิดแล้วก็สรุปนะครับ รายละเอียดที่คุณพี่สัญญาได้สอนไว้นะครับ ทั้งทางด้านทำสมาธิตอนเช้ากิจกรรมนะครับ แล้วก็ สรุปบทความนะครับ ของพี่สัญญานะครับ ว่าเราตีวิเคราะห์แยกแยะของเขาได้ยังไง สรุปออกมาเป็นแบบไหนที่เขาสอนทั้งหมดนะครับ ได้ความรู้หลาย ๆ รูปแบบเลยนะครับ ทางด้านคิดนะครับ ในการวางแผนในการเป็นทัศนคติที่ดีขึ้นนะครับ มีมุมมองที่ใหม่ขึ้นบริหารตัวเอง แล้วก็คิดว่าเราเป็นหัวหน้าคนตลอดเวลานะครับ การดูแลงานการรับความรับผิดชอบของตัวเองนะครับ มีความสำคัญอย่างไรนะฮะ แล้วก็ การใส่ใจรายละเอียดนะครับ ในการทำงานนะฮะ ขอบคุณครับ